สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทำภารกิจในแมปพิซซ่าของกิจกรรม The Takeover เนาะ ซึ่งแมปพิซซ่าก็จะทำยากหน่อยนะครับผม แต่แล้วแมปนี้ก็จะเป็นแมปที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี เดี๋ยวลิ้งค์แมปผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะ ผมจะทิ้งไว้2ลิงก์เลย ทั้งลิ้งค์แมป The Takeover แล้วก็ลิ้งค์แมปพิซซ่าผม สามารถเข้าแมปพิซซ่าโดยตรงได้นะ ไม่ต้องเข้าแมป The Takeover ก่อนนะครับ สามารถเข้าแมปพิซซ่าโดยตรงและทำได้เลยนะครับ ไม่เหมือน The Hand เนาะ ซึ่งภารกิจแรกก็คือ เราต้องนำพิซซ่าไปส่งให้ลูกค้า 10 คนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์อยู่นะครับ ทุกคนก็เวลาทุกคนจับเข้าห้องมาใช่ไหมนี่ทำเสร็จแล้วผมอันแรกภารกิจแรกนะ ก็มันจะมีหน้าที่นะหลายหน้าที่เนาะ อย่างเช่น คนแรกทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์ คนที่สองทำหน้าที่ทำอาหาร ส่วนคนที่สามทำหน้าที่ส่งของนั่นเองเนาะ แนะนำว่าให้แบ่งหน้าที่กันประมาณนี้นะครับ ต่อไปภารกิจที่สอง ภารกิจที่สองก็เหมือนเดิมไหมทุกคน ก็คือเราก็ไปส่งพิซซ่าเหมือนเดิม แค่ว่ามันจะท้าทายมากขึ้นเนาะ อันนี้จะมีเรื่องของแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเวลาเราไปส่งพิซซ่าเนี่ย ก็จะมีเรื่องของออกซิเจนมาเกี่ยวข้องด้วยนะผม เวลาเราออกไปส่งพิซซ่าเราก็จะอาจจะหายใจไม่ออกได้เนาะ เราก็ต้องคอยดูหลอดด้วยนะครับ เนี่ยผมมีหน้าที่แคชเชียร์ หน้าที่ปรุงอาหาร และก็หน้าที่ส่งของเนาะ ภารกิจหลักๆก็คือเราต้องส่งของ เราต้องเอาพิซซ่าไปส่งให้ถึงบ้านลูกค้า 20 ถาดนะครับผม 20 ถาดนะ มันก็จะท้าทายหน่อย เนี่ยผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์ก่อนนะครับผม รับออเดอร์ พอรับออเดอร์พอเหมาะแล้วแบบว่าครบ 20 แล้วอะไรประมาณนี้ ก็เผื่อๆไปก็ได้ทุกคน เผื่อเราตายอย่างนี้นะ ออเดอร์ก็จะหายไปนะครับ มันนะ ภารกิจทั้ง 4 ภารกิจผมจะเหมือนกันหมดเลยนะ ก็คือเป็นภารกิจที่เราจะต้องไปส่งพิซซ่าตามบ้านลูกค้า ตามจำนวนออเดอร์ เอ้ย ตามจำนวนภารกิจที่บอก นี่ เดี๋ยวผมจะมาทำพิซซ่าดูทุกคน นี่ ทำพิซซ่าทำงี้นะ นี่ผมเห็นไหม นี่ ถ้ามีคนไปส่งปั๊บ มันก็จะอัปเดตปั๊บเลยผมนะ ว่าตอนนี้ส่งมาแล้ว 15 ถาดนะ ตอนนี้ผมทำหน้าที่ทำพิซซ่าอยู่นะผม ไม่ได้ทำหน้าที่ส่งของเนาะ ถ้าผมทำหน้าที่ส่งของมันก็จะเห็น พอส่งปั๊บมันก็จะนับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนส่งของเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ถ้าไม่มีคนส่งของก็ภารกิจก็ไม่ไปไหนครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นในโซนของนี่ครับผมส่งของนะ มันก็จะมีรถให้เราขับด้วยนะครับผม ซึ่งผมไม่แนะนำให้ขับรถนะสำหรับอันนี้ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันขับรถไม่ได้ เราต้องเดินไปส่งนะครับ นี่ได้มาแล้ว ต่อไปภารกิจที่3ก็เหมือนเดิมทุกคนก็ส่งพิซซ่าเหมือนเดิม แค่ว่าความท้าทายก็จะยากขึ้นนั่นเอง ซึ่งความท้าทายครั้งนี้ก็คือเป็นลาวาผม ลาวาจะสามารถทำ damage กับเราได้นะ เราเลยจำเป็นจะต้องใช้ถังเนี่ยในการเทน้ำลงไปครับผม เพื่อให้กลายเป็นหินเนาะ เพื่อให้ลาวากลายเป็นหินนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเดินได้เนาะ เนี่ยผมเราจะเดินไปตรงไหนเราก็เทลาวาไปนะครับ แต่ถ้าเราจะไปส่งของ เราไม่ต้องเทลาวาผม ถ้าเราจะไปส่งของเราสามารถขับรถไปได้เลยเนาะ ขับรถไปจอดที่หน้าบันไดบ้านลูกค้าแล้วก็ลงได้เลยนะครับ นี่ โอเค ซึ่งพื้นลาวาเนี่ยเราต้องมาคอยทำอยู่ตลอดครับผม เดี๋ยวมันจะหายไปเนาะ เนี่ยผมทำพิซซ่า พิซซ่า ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็เปิดเตามา ใส่ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดเตา โอเค ปิดเตา รอมันเป็นสีเขียวแล้วเราก็เอาออกมานะครับผม พอมันเป็นสีเขียวแล้วเราก็ออกมา แล้วก็เอาไปใส่ที่ราง รางนี่ก็จะตรงไปที่คนตัดพิซซ่าเป็นชิ้นๆใส่กรอบนะ เอ้ย ใส่กล่อง แล้วก็หน้าที่ต่อไปก็คือหน้าที่ของคนส่งนะครับ รอบนี้ก็คือ 25 ถาดเนาะ ไปไป เนี่ยผมตอนนี้ผมทำหน้าที่ทำพิซซ่าอยู่นะครับ ปึ๊บ มันก็จะมีอะไรอ่ะ มีมะเขือเทศ มีชีส มีแฮม นะครับผม แฮมโรยหน้าอะไรประมาณนี้ การทำพิซซ่าก็ไม่ได้ยากแล้วผม แต่ว่าผมช้าเนาะ ตอนนี้มีคนไปส่งของให้ผมได้แล้ว ตอนนี้มีคนไปส่งแล้วถาดหนึ่งนะครับ ถือว่าหน้าที่ที่สำคัญหลักๆเลยก็คือมี3หน้าที่นะ เนี่ยผมก็จะทำพิซซ่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้มีคนส่งพิซซ่าไปแล้ว3ถาดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปส่งพิซซ่าให้ดูด้วยนะ แต่ว่าผมขอทำพิซซ่าก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่มีหน้าที่ทำพิซซ่าผม แล้วก็ยังไม่มีหน้าที่แคชเชียร์เนาะ หน้าที่หลักๆคือต้องมีแคชเชียร์ ต้องมีคนทำพิซซ่า แล้วก็ต้องมีคนส่งนะครับ ภารกิจจะเสร็จได้ก็ต่อเมื่อส่งของเนาะ เสร็จเนาะ โอเค ทำพิซซ่า พิซซ่า นี่ผมเนี่ยสีเขียวก็ใส่ไปปึ๊บ เราต้องทำตามออเดอร์นะ เราต้องดูว่าออเดอร์มันเรียง เราต้องทำตั้งแต่อันแรกอะ เราทำข้ามไม่ได้ผม ปึ๊บปึ๊บใส่มะเขือเทศใส่ชีสโอเค ไป ตอนนี้หน้าที่แคชเชียร์มีแล้วผม ปึ๊บปึ๊บโอเคไปเลยไปเลย นั่นแหละไปเลย ซึ่งบางครั้งทุกคนก็ต้องดูไว้นะ พอดีพิซซ่ามันชอบติดทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปส่งพิซซ่ากัน ตึ๊บตึ๊บ ซึ่งก่อนที่เราจะไปส่งพิซซ่าผมเราต้องเอาพิซซ่ามาใส่ในกล่องก่อนเนาะ แล้วเราก็ต้องหั่นพิซซ่าเป็นชิ้นๆ8แฉกด้วยนะครับผม นี่เราต้องมาในโซนนี้ โซนนักมวยครับผมนี่เราก็เอากล่องลากลงมามันก็จะเปิดฝาให้เองนะครับผม เราก็ลากพิซซ่าไปใส่กล่องนะ นี่ แล้วเราก็หยิบมีดตรงนี้มาตรงเกียร์ผมหั่นชุบๆแล้วก็ใส่ไปตรงรางนี่ ลากพิซซ่ามาหั่นชึบ ปิดกล่อง ใส่ไป ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปส่งของกันนะครับผมเมื่อกี้เราเอา ถาดพิซซ่าใส่รางมามันก็จะมาส่งนี้ผมแล้วก็หยิบมาผมเราจะหยิบมากี่ถาดก็ได้เนาะ แต่ผมแนะนำว่าให้หยิบมาแค่3ถาดพอนะครับเผื่อเราตายเนาะ เผื่อเราตายเราจะได้ไม่ต้องไปทำพิซซ่าใหม่เยอะๆนะครับผม แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ตายก็หยิบมาเยอะก็ได้ครับจะได้เสียเร็ว นี่เราก็มาทำพิซซ่าต่อนะครับผม นี่ เราหั่นพิซซ่าชุบๆๆใส่กล่องเสร็จแล้วปั๊บเราก็มาหยิบพิซซ่าแนะนำว่าสัก3ถาดนะครับผม หรือถ้ามั่นใจว่าไม่ตายก็หยิบไปเยอะๆก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถขับรถคือมันสามารถขับรถบนลาวาได้นะ แต่ว่าพอเราไปถึงบ้านลูกค้าเราก็ต้องระวังนะครับผม ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวผมไปเอาคันอื่นก่อนนะคันนี้มันติดตรงพื้นนี่ครับผม ปุ๊บนี่ เราก็ต้องระวังคนเราตายด้วยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้13ถาดแล้วนะครับผม ผมก็จะวนเวียนอย่างเงี้ยทำพิซซ่า ใส่กล่องเอาไปส่งทำพิซซ่าใส่กล่องเอาไปส่งอย่างนี้ ยิ่งส่งไว เราก็จะทำภารกิจเสร็จไวครับผม แค่ว่าคือภารกิจอะแค่ส่งพิซซ่าทุกคนแค่ว่ามันจะมีความท้าทายนิดนึง แต่ที่ปกติมันยากอยู่แล้วมันก็จะยากขึ้นไปอีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ผมหยิบมา3ถาดผมแล้วก็ไปส่งตามบ้านลูกค้านะ ซึ่งทุกคนอาจจะงงๆหน่อยนะถ้าทุกคนเปิดเป็นภาษาไทยนะครับผม เพราะว่าการแปลไทยมันแปลแบบ ผมก็เลยงงว่าต้องไปส่งบ้านไหนนะครับ มันแปล ซึ่งบางครั้งมันแปลคำว่าหนามา ผมก็เลยไม่รู้ว่าต้องไปส่งที่ไหน แต่ถ้ามันแปล C1 A1 B1 เนี่ยพอเข้าใจ คือถ้า A ครับผม A จะอยู่ติดขวานะ บ้าน A1 A2 A3 จะอยู่ติดฝั่งขวาครับผม ส่วน B อยู่ตรงกลาง ส่วน C จะอยู่ฝั่งซ้ายครับผม ส่วน 1 ก็จะอยู่บ้านแรกเนาะ ตามแนวยาว โอเค เรียบร้อย ภารกิจเสร็จแล้ว ต่อไปอันที่ 4 เนี่ย ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยของจริง อันเนี้ยของจริงทุกคน อันนี้ยากจริง คือแบบว่ามันจะมีอารมณ์เหมือน GM อะ มาคุมเกมเรา โห มาแกล้งเราแบบสุดอะ แบบว่าแกล้งเราแบบถี่ๆเลยทุกคน GM มาแกล้งเราแบบถี่ๆเลยอะนะครับ บอกเลยว่าอันนี้ยากจริง ซึ่งอันนี้ต้องไปส่งออเดอร์ทั้งหมด 30 ออเดอร์ผม 30 ถาดเลยเนาะ ซึ่งดูเหมือนจะไม่เยอะใช่ไหม ดูเหมือนจะไม่ยากใช่ไหม แต่ว่าความท้าทายนั่นแหละ เห็นไหมทุกคน เห็นไอ้เจ้าตัวสีแดงๆนี่ไหม ไอ้ตัวนี้มันจะป่วนเรานะครับผม มันจะทำให้แบบว่า ทุกๆอย่างที่แบบว่า ยากไปหมดเลยนะครับผม อย่างเช่น รถมันอาจจะทำลายรถเรา หรือมันอาจจะดึงตัวเราไปบดในเครื่องดูดอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ ผมจะเอารถมาใส่ของ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหม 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 นี่ มันเป็นการมาคุมรถแทนเราผม แล้วมันก็เอาตัวเราวาร์ปไปติดเครื่องดูดเราครับผม นี่ นี่ผมเราจะลากลากลากมา ดูเหมือนจะดีใช่ไหม ผมก็ขับรถไปแล้วนะ ปึ๊บ ขับรถไป คือแบบว่าเราไม่สามารถหนีพ้นได้ มันคอยจะกลั่นแกล้งเราตลอดนะผม มา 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 ภารกิจเหมือนกันหมดเลยนะผม แค่ส่งพิซซ่าผม แต่ว่าความท้าทายคือแบบ ความท้าทายทำให้แบบว่าเรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากแบบยากมากๆนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ในการกดตรงนี้นะ เพื่อเราจะทำการให้มันดันออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ ดันมา เข้ารางไปครับผม ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยมันคอยแกล้งเราตลอดนะครับผม แกล้งแบบบางครั้งก็แกล้งถี่มากเลยเนาะ ฉะนั้นต้องรีบทำให้เสร็จนะครับ และอันนี้ผมแนะนำว่าอย่ารับออเดอร์มาเยอะ ถ้ารับมาเยอะเราจะเสียเนาะ เพราะเราอาจจะตายได้นะครับ มันคอยแกล้งเราอยู่ พอเรารับมาแล้วปั๊บเราก็รีบไปส่งเลยนะ ไม่งั้นเราอาจจะไม่รอดเนี่ย เราต้องรีบไปส่งทุกคน ไม่งั้นเราจะโดนมันฆ่า เร็วๆๆๆๆ แบบทำไงก็ได้ให้ไวที่สุดอะ เนี่ย A2 อยู่แถบขวานะผม แล้วก็ไปแถบขวานะ B4 อย่างงี้ อันนี้ B อันนี้คือแถบตรงกลางครับผม อันนี้เป็นตรงกลางนะ B6 นะผม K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  A3 A3 สองหลังเลยนะผม ถ้าเราได้แบบนี้ถือว่าดีนะ ได้ง่ายง่ายเลยเอ้ย ซึ่งถ้าทุกคนมาโดนเครื่องนี้ดูดอะสามารถหนีได้ผม แต่ว่าผมมันหนีไม่ได้ คือมันสามารถหนีได้นะ คือมันเราจะไหลไปตามรางแล้วจากวันนั้นเราก็สามารถหนีได้นะครับ บางครั้งมันก็จะแกล้งเราแบบว่ารถหายหมดเลยเงี้ย อยู่ดีรถก็กลับมา เรียกได้ว่าเราต้องใช้ความไวนิดหนึ่งอะ เพราะว่ามันจะแกล้งเราตลอดนะครับ เนี่ยเราก็ลากพิซซ่ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยโดนดูอีกแล้ว เห็นไหมทุกคนจังหวะรางอะจังหวะรางเราสามารถออกมาได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่มาใส่มา ตัดแชบแชบแชบ ปิดกล้องปิดกล้อง ลากเข้ารางไป ตอนนี้ส่งมาแล้ว4ถาดนะผม พอได้แต่ละถาดบอกเลยว่าผมเล่นเป็นชั่วโมงอะ ที่ทุกคนดูแค่14นาทีเนี่ยเอาจริงๆผมเล่นเป็นชั่วโมงนะ กว่าจะได้ มันแกล้งเราไม่หยุดเลยทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เคเค นี่ผมภารกิจมันก็จะยากหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมในครั้งหน้านะครับ สงสัยอะไรสามารถสอบถามมาได้นะ ลิ้งค์แมตพิซซ่ากับลิ้งค์แมต The Takeover อยู่ใต้คลิปเลยครับผม เหรียญสีเหลืองที่เราได้มาก็สามารถเอาไปแลกของฟรีได้เนาะ อันนี้เป็นแบบเดี่ยวนะผมไม่ใช่แบบทีมนะ และตอนนี้ผมก็ยังไม่มีทีมเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ map นะ map ที่ผมแนะนำนะผมต้องเป็น map ที่แบบว่าทุกคนคุ้นเคยเนาะ ทุกคนรู้จักมันจะได้ง่ายๆครับผม แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องเล่นทุก map ไปแหละ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ